สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการม.สามสิบสาม เรารักกันนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วก็ได้มีการพูดถึงโครงการนี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการเพียงเล็กน้อย ก็เลยอยากจะมาอัปเดตรายละเอียดกันอีกครั้งนะคะ ก็จะมาสรุปให้ฟังกันค่ะ โดยที่มีการลงทะเบียนนะคะ โดยเราจะต้องไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสาม เรารักกัน ดอท คอม ค่ะ ซึ่งสำหรับไทม์ไลน์ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ก็คือจะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จากนั้นจึงค่อยยืนยันตัวตนผ่านทางแอปเป๋าตังในวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในส่วนของการรับเงินก็จะเหมือนเดิมก็คือรับผ่านทางแอปเป๋าตังนะคะ โดยที่จะได้รับทั้งหมด สี่พัน บาทเหมือนเดิมนะคะ ได้รับสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม วันที่ ห้า เมษายน และวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนไม่ได้ในรอบแรกก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ได้มีการเปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยต้องเข้าไปใช้งานแล้วก็ยืนยันตนผ่านทางแอปเป๋าตังได้ในวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะได้รับเงินแตกต่างกันก็คือจะได้รับเงินอาทิตย์ละ สองพัน บาทนะคะ ก็คือจะได้ในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพัน บาท และก็ได้รับอีก สองพัน บาทในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็จะครบ สี่พัน บาทค่ะ และนี่ก็เป็นสรุปอัปเดตล่าสุดของโครงการ ม.สามสิบสาม เรารักกันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้เตรียมตัวกันก่อน เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ